สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่อง <coughs> การดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาอยากบอกคุณว่าอะไร เขาอยากให้คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขานะคะ เด็กเหรียญ Page of Pentacles สี่ดาบ ไนท์ไม้ ไนท์เหรียญ Strength Strength ในสำรับนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ยอมจำนนจากปลาวาฬนะ Strength ในสำรับนี้ยอมจำนนจากปลาวาฬนะคะ เขาอยากบอกให้คุณได้รับรู้ว่า ถึงแม้สถานการณ์จะนิ่งเงียบแค่ไหน เขาก็ยังคงรักและคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณยังเป็นหนึ่งเดียวในใจของเขา คุณยังเป็นคนที่พิชิตใจเขาได้อยู่นะคะ แปดไม้ เขาก็อยากจะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาอะนะคะ The Sun ว่าเขายังรักคุณอยู่มากเลยนะคะ แล้วก็ควีนไม้คุณยังเป็นหนึ่งเดียวที่เขาต้องยังต้องการอยู่นะคะ สามไม้ก็คือรอคอยวันเวลา แต่ตอนนี้เขาจะเป็นสามดาบก็หมายถึงว่าเขาก็เสียใจเหมือนกันนะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้สถานการณ์อาจจะยิ่งนิ่งเงียบหรืออยู่ห่างไกลหรืออาจจะไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะคะ ความสัมพันธ์พัฒนาการไปได้ช้ามาก แต่เขายังยืนยันนะคะ ว่าก็ยังเป็นคุณอยู่นั่นเองนะคะ ก็ยังเป็นคุณอยู่นะ เขาอยากให้คุณได้รับรู้นะ ในเรื่องของหก หกดาบหมายถึงเขานิ่งเงียบกับคุณไปเพื่อต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาอยู่ ถ้าเกิดสถานการณ์ของเขาดีขึ้นแล้ว เขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะ เขาอยากบอกคุณแบบนี้ เขาอยากให้คุณรับรู้ว่าเขายังรักและคิดถึงอ้อมกอดของคุณอยู่เสมอ เขายังรักและคิดถึงคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีคนอื่นนะคะ ควีนเหรียญคุณคือคนที่มีค่าต่อจิตใจเขามากมายเหลือเกิน เขายังรักคุณอยู่นะว้าว เขารักคุณมากๆเลย Lover สำหรับเนี้ยเป็น รักแบบ คู่รักแบบจิตวิญญาณ คู่รัก Twin Flame นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ห้าเหรียญก็คือยังไม่พร้อม <coughs> ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณอีกนะคะ ดูซิว่าเขามีข้อความที่อยากจะบอกคุณนะ ข้อความก็คือ ฉันกลัวที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณ เพราะว่าสถานการณ์นิ่งเงียบไป อาจจะเงียบไปอยู่ๆก็เงียบไปเลย ก็เลยไม่กล้าที่จะติดต่อมานะคะ I am afraid to contact you นะ แล้วก็จะเป็น I want to be more than friend ฉันเนี่ย อยากที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนนะ สถานการณ์ที่ผ่านมาอาจจะคุยกันแบบ นั่นแหละ อย่างที่แม่หมอบอกว่าสถานการณ์ยังไม่สามารถชัดเจนได้ แต่เขาเนี่ยชัดเจนอยู่ในใจนะ เขารักคุณมากๆ I look for you everywhere ฉันน่ะมองหาคุณในทุกๆที่เลยนะ อืม ฉันน่ะอยากเป็นมากกว่าเพื่อน ไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนน่ะ แล้วก็มองหาคุณในทุกที่ It's time for me to heal now แต่ว่าตอนเนี้ยเป็นเวลาที่ฉันต้อง heal ตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะติดต่อมาหาคุณนะ เขาอยากจะบอกคุณนะ I lost myself for a little while นั่นแหละ เขาจะ <coughs> เขาจะแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเข้ามา ที่จะได้เข้ามาหาคุณ จะได้ดีลกันในเรื่องของความรักอีกนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ